วิธีเชื่อมต่อแล้วก็ควบคุมหูฟัง 1MORE รุ่น SonoFlow ผ่านมือถือก็จะต้องเริ่มด้วยการเชื่อมต่อหูฟัง กับมือถือก่อนนะครับ ให้คุณสามารถฟังเสียงจากมือถือได้ หลังจากนั้นก็โหลดแอปจาก Apple Store หรือ Google Play นะครับ เป็นแอปชื่อ 1MORE Music นะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นก็เปิดขึ้นมา ถ้าเกิดว่าหูฟังเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถืออยู่แล้ว เขาก็จะเจอว่าหูฟังเป็นรุ่นไหนนะครับ ของผมเป็นรุ่นนี้สีดำก็เลือกก็โอเคนะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เราสามารถเปิดปิด ANC ผ่านทางแอปได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็น Transparent ก็คือเสียงจะมีเข้ามาจากข้างนอกดังหน่อยนะครับ หรือถ้าปิดไม่เอาก็จะเป็นโหมดนี้ปิดนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะมีแวบขึ้นนิดนึง ถ้าเปิดนะครับ เราสามารถควบคุมผ่านทางแอปบนมือถือได้ ตัวนี้เป็น 1MORE SonoFlow นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้ที่ 90% อยู่ โอ้โห ก็ถือว่าแบตไฮนะ 10% ที่ผมใช้มา 2 วันก็คือประมาณ 10% นะครับ แล้วก็ อื่นๆ ฟังก์ชันเขาจะอยู่ตรงนี้ Sound Option ตัวนี้เป็น Preset EQ Equalizer สามารถเลือกได้ว่าชอบฟังสไตล์ไหน คุณก็เลือกเองนะครับ ลองทดสอบดูชอบไม่ชอบก็ปรับไปนะครับ Vocal Booster โอ้โห มีหลายแบบ ผมฟังโดยที่ผมยังไม่ปรับ ผมก็รู้สึกว่าชอบนะ เขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับ คุณก็ลองปรับดูว่าชอบแบบไหน จะเป็นคลาสสิกก็ได้นะครับ Bass Boost ถ้าเกิดว่าดูหนังเนี่ยก็คงเป็น Bass Booster นี่แหละครับ แล้วก็ Custom EQ สามารถปรับแต่งได้ตามชอบนะครับ สามารถเซฟได้หลาย ๆ รูปแบบเลย ถัดมาครับ OTA Firmware ก็สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวหูฟังได้ ผ่านมือถือ ออนไลน์อัปเดตนั่นเองนะครับ อัปเดตก็กดตรงนี้เดี๋ยวผมอัปเดตต่อ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน1.3.0 แล้วนะครับ ถัดมา Quick Guide ก็คือเป็นคำแนะนำครับ สามารถกด volume บวก volume ลบเพื่อที่จะปรับอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับ เขาเขียนเอาไว้ การเปิด การรับสายวางสาย listen tab อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้คือเปิด ANC นะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายครับ Soothing Sound นะครับ เป็นเสียงธรรมชาติ ตัวนี้เป็นเสียงที่เราสามารถเปิดฟังได้ปกติ เหมือนกล่อมนอนอะไรประมาณนี้ครับ คุณสามารถเปิดได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่เครื่องผมหรือเปล่า เป็นเช็ค network นะครับเขาบอกว่า network ไม่ smooth เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องลองไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขามีฟังก์ชัน Smart Burn In นะครับ กับการฟังหูฟังครั้งแรก เขาจะมีโปรแกรมช่วย Smart Burn ซึ่งปกติแล้วผมลองฟังสักนิดนึง จะเป็นเสียงซ่าๆนะครับ เป็นเสียงซ่าๆคล้ายๆฝนตกก็เปิดไปยาวๆครับ เขาเขียนด้านล่างเนี่ย ด้านล่างเขาเขียนไว้ว่าเปิด 11 ชั่วโมง นะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะ burn เลยครับ ก็ใช้ไปนี่แหละนะครับ จะมีฟังก์ชันหลักๆอยู่แค่นี้เพื่อให้เราสะดวกในการควบคุมเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็ถัดมาเป็น OTA Firmware Update นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมคงอัปเดตใช้งานต่อ ไม่แน่ใจว่าจะมีฟังก์ชันอะไรหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่ามีครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาหูฟังที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับ เป็นหูฟังที่มีวางขายในท้องตลาดแล้ว ราคาก็อยู่ที่โปรโมชั่นเลยครับ โดยเฉลี่ยราคา 3,590 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่ามีช่วงโปรโมชั่นผมเห็นครับ flash sale ที่ 2,890 บาทนะครับ ลองดูช่วงโปรโมชั่นนะ ใครที่ต้องการหูฟังที่เอาไว้ดูหนัง เอาไว้ฟังเพลงที่มิติช่วงลึกๆ แล้วก็ให้เสียงกระหึ่ม เสียงธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่ให้ความรู้สึกโดดเด่น และถือว่าทำงานได้ดีอีกรุ่นหนึ่งถือว่าดีที่สุดก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่าเทียบข้ามรุ่นไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Earbud ก็ถือว่าคนละอย่างกัน แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ In-Ear ก็คนละแบบกันนะครับ ถือว่าโดยรวมๆเนี่ย เมื่อเทียบกันแล้วตัวนี้ให้พลังเสียงที่กว้างและเด่น พอนุ่มเนี่ยเบสก็นุ่มมากเนื่องจากว่าเขาเป็นแบบครอบ เขามีลำโพงที่ใหญ่ แล้วก็เป็น High Resolution ด้วยนะครับ ฉะนั้นเสียงที่ออกมาโดดเด่นแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าดีๆ ที่น่าใช้มาแนะนำครับ ท่านใดมีคำถามหรืออยากให้ทดสอบตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ